จับอย่างนี้ถนัดกว่า ไป ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผมอาร์ตนะครับแล้วก็ทีมงาน V9 Race Shop เดี๋ยวเราไปส่งงานกันดีกว่าคันนี้เป็น CX-5 2.0 เบนซิน 120,000 กิโลเมตรนะครับวันนี้ ลูกค้ามา service ชุดใหญ่เลยนะครับเพราะว่า 1 มีปัญหาเรื่องเสียงของช่วงล่าง 2 รู้สึกรอบเครื่องยนต์ไม่ smooth นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของระบบเบรกนะครับแล้วก็ติดตั้งพวก OBD2 ระบบแอร์ของเดิมไม่เย็น นะครับตอนนี้ผมมากับน้องน็อตน้องน็อตเป็นคนถ่ายให้วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงแล้วกันเบื้องต้น ระบบแอร์ตอนนี้เย็นไหม เย็นเลยหนาวเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็จุดระเบิดผิดพลาดตอนนี้ไม่มีนะครับปกติทุกอย่างนะครับ อุณหภูมิน้ำ87 องศานี่ถ่ายให้มันเห็นกว้างๆก็ได้เผื่อมันจะมีมุมนึงที่เห็นสองกล้องเนอะ อาจจะยากนิดนึงนะครับแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงก็ 3,900 kPa เดี๋ยวไปลองดูเพราะว่าวันนี้มันมีหลายรายการแท่นเครื่องแตกหมดเลย3ตัวลูกค้าได้เห็นหมดนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วแอร์มันไม่เย็น นะครับแล้วก็ ในส่วนของระบบเบรกผ้าเบรกใกล้หมด เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันว่าอาการรถเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อเช้านี้ทดสอบไว้อัตราเร่ง132นะคันนี้ปกติจะได้140นะครับอ่ะไป เดี๋ยวเราไปลองกัน น้องน็อตมีคนเข้ามาดูไหม YouTube กี่คน Facebook กี่คนเนี่ย
สามอย่างละสาม
โอ้โหอย่างละ3เลยเหรอขอบคุณมากนะฮะ ก็ใน YouTube ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงเดี๋ยวขอเวลาแก้อุปกรณ์ตอนนี้ยังไม่มีจริงๆเดี๋ยวต้องหาตัวเสริมมาช่วยนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อน อันนี้เงงงังมาเลย เรารู้เลยเขาจะมาซื้อ ไอ้กระป๋องเหล็ก อ่ะเดี๋ยวรอนิดนึงรถเยอะรถเยอะนิดนึง ตอนนี้อุณหภูมิแอร์เนี่ยทำมาโหน่าจะฉ่ำเลยอะ ข้างหลังก็เย็นเนาะ เย็นนะเมื่อเช้าปรับ21แบบนี้ไม่มีหนาวฉ่ำแบบนี้ครับนะฮะแผงแอร์ดำมากแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยไม่มีน้ำมันคอมในระบบนะครับนะโอ้ซ้ายมือพี่10 ล้อมาขอไปด้วย ไปด้วยแล้วจ้า สัญญาณอินเทอร์เน็ตบางที YouTube มันจะ ค่อนข้างจะ เงื่อนไขเยอะกว่าตัว Facebook นะครับมาไหม นะครับเพราะว่าสัญญาณของ ความละเอียดของภาพเนี่ยใน Facebook เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณ 720 นะครับแต่ใน YouTube มันได้ตั้งแต่ SD แต่ SD มันก็ใช้สัญญาณเยอะกว่านะครับก็เป็นเรื่องปกติ อ่ะไปเดี๋ยวไปลองทางซ้ายก่อน ตอนนี้อุณหภูมิน้ำเป็นยังไงบ้างจุดระเบิดปกติหมดนะครับตอนนี้ ไม่มีตัวเลขจุดระเบิดผิดพลาดขึ้นเลยนะฮะเป็นศูนย์หมดนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิน้ำ86องศา เรื่องของเบรกเดี๋ยวต้องไปรันนิดนึงด้วยนะครับผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่4ล้อ นะครับใช้ของ TRW นะฮะ ของเดิมลูกค้า ผ้าเบรกมันใช้มานานแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเหลือ 20% ด้านหน้าเหลือประมาณ 40% นะครับ ก็แนะนำว่าเปลี่ยนลูกค้าก็เลยจัดการเลย แล้วก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่าในเรื่องของเสียงช่วงล่างว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่าถ้า ยังดังอีกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมาจากพวก แหลกพวงมาลัยนะผมว่า นะครับแต่เรื่องของแหลกดังเนี่ยไม่หลุดแน่นอนนะครับในเรื่องของความปลอดภัยความอันตรายไม่มีนะครับแต่มันจะรำคาญนะครับมันจะรำคาญ โหแต่แอร์เย็นอะเย็นไหม สบายเลย ก็ตอนนี้ กำลังเริ่มทีมงานเนี่ยกำลังอีกส่วนหนึ่งกำลังเริ่มเอาเครื่องยนต์ลงนะครับ เป็นรถของคุณสันตินะ CX-5 ดีเซลคันถัดไปที่จะแก้ไขในเรื่องของเครื่องยนต์ แก้น้ำดันนะครับในดีเซล แล้วก็รถของคุณบาสตอนนี้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ขอเวลาเช็ครายละเอียดอะไรอีกนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวแจ้งให้ลูกค้ามารับรถนะฮะ ไปเร่งแซง เงี้ยขึ้นป่ะ ของเดิมลูกค้าแจ้งว่า เคยลองขับกันเกิน170ยาก ค่อยๆเบรก ให้น็อตได้เก่งตัวหน่อยเดี๋ยวน็อตลอย ไป ระบบแอร์ระบายดีมากเลยตัวเลข คอยร้อนนะครับเพราะว่าแผงแอร์สกปรกมากแผงแอร์สกปรกมากแล้วก็ มีร่องรอยการซึมนะครับของตัว ลูกศรเติมน้ำยานะครับนะฮะก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กล้าบอกเลยว่าเย็นฉ่ำสบายเลยเนี่ย แม้กระทั่งตอนนี้แดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ขอโยกรถหน่อยนะ ดีขึ้นคันนี้ที่เช็คให้เมื่อเช้า ที่ส่วนหนึ่ง คือปีกนกลูกหมากบูธต่างๆยังดีอยู่เลยนะครับ แต่ยางรถยนต์เป็นปี 18 แล้วยางเนี่ยมันมีอาการเขาเรียกว่าหัวหลิมก็คือยางมันสึกตรงขอบนะครับแล้วก็ ลมยางเนี่ยช่างมอสวัดดูเนี่ยเติมไว้ค่อนข้างจะแข็ง นะครับอาจจะด้วยอายุของยางแล้วเนี่ยมันแข็งมากนะครับความรู้สึกตอนนี้เนี่ยผมว่าวิ่งดีกว่าเมื่อเช้าพอลดลมยางลงแล้วก็สลับเอาล้อหลังมาไว้ล้อหน้านะครับเพราะว่าดอกของล้อหลังเนี่ยจะเยอะกว่าล้อหน้านะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึง โอเคเลย ไม่มีจุดระเบิดอะไรขึ้นนะครับปกติทุกอย่าง ตัวเลขเป็นศูนย์หมดนะครับ เป็นศูนย์หมดนะครับ ก็มุมกล้องตรงไหนอยากดูตรงไหน ถ้าไม่เห็นบอกพิมพ์มาบอกได้นะครับเดี๋ยวน้องน็อตเขาอ่านแล้วเขาพยายามปรับให้เพราะว่า ถ่าย2อันนะมันซ้อนกันอยู่มันก็จะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวอุณหภูมิน้ำดีมากครับ87องศา เย็นเลยไม่ร้อน เดี๋ยวลองดูแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงกันนิดนึงว่าเป็นยังไงเมื่อเช้าแรงดันมันแปลกๆเดี๋ยวข้างหน้ารถน่าจะมีเร่งแซงเดี๋ยวผมลองคลิกดาวให้ดู3 2 1ไปครับปั้ง โอเคแรงดันตามปกติเลยนะเนื้อน็อตนะ มันขึ้นไล่ๆกันเลยอย่างเงี้ยใช้ได้ครับ เมื่อเช้าแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงมีอาการแบบ หน่วงๆช้าๆคาๆอ๋อ ลืมเซ็ตขออนุญาตเซ็ตลมยางก่อนลืม เปลี่ยนลมยางแล้วไม่ได้กดได้ยินเสียงร้องอ้าวเดี๋ยวน็อตซูมมาตรงนี้ให้เห็นนิดนึงเดี๋ยวลูกค้าจะตกใจนี่นะครับ ยางแบน ไฟเตือนยางแบนอ่ะข้างบนมั่งอ่ะโอเคนะเราก็กดปุ่มจอดให้นิ่งนะครับแล้วก็กดปุ่มเซตทางขวามือมันก็จะดับไปโอเค เรียบร้อยได้ละ นี่ พอดีเปลี่ยนลมยางครับลืมเซตขออภัยตกใจกันนิดนึง โอ้โห ขึ้นดีเลยนะ ก็เบรก ระยะจากนี้ก็ จะต้องวอร์มนิดหน่อยนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งมั่นใจในเรื่องระบบเบรก 100% ถ้าเบรกเปลี่ยนทุกครั้ง แนะนำว่า สักประมาณ100 กิโลเมตรขึ้นไปถึงจะเริ่มมั่นใจกับระบบเบรกได้ว่ามันเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับแต่ว่าที่เราจะทดสอบให้ตรงนี้ลูกค้าไปใช้งานเนี่ยก็ได้ไปแล้วอย่างน้อย 60-70% นะครับนะฮะก็ ต้องเอาไปเผื่อระยะการใช้งานแรกๆก่อนนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งไปขับเร็วได้แต่ว่าก็ต้องเผื่อระยะคันหน้านิดนึงอย่าเพิ่งไปจี้ท้ายคันหน้ามากนักอย่าเพิ่งมั่นใจกับระยะเบรกนะครับว่ามันจะสั้นเหมือนที่เราเคยขับอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราแตะเบรกทุกครั้งเราก็จะสัมผัสได้เองว่าเอ้ยตรงนี้มันปกติแล้วนะครับ มีคำถามก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวให้น้องน็อตอ่านให้ฟังนะฮะ
มีคนสวัสดีพี่
สวัสดีครับคุณอะไรพออ่านชื่อได้ไหม
เริงชัย
พี่เรืองชัยพี่เรืองชัย มาประจำนะครับ พี่เรืองชัยก็ใช้ ตัว 2.0 เบนซินเหมือนกันนะครับเหมือนกัน ตอนนี้วิ่งทางเรียบคันนี้ไม่ดังเลย เดี๋ยวต้องไปลองทางขรุขระนะครับว่าดังหรือเปล่า เพราะว่า ปัญหา ช่วงล่างเนี่ยถ้ามันเก็บจบหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมีแค่แหลกพวงมาลัยเท่านั้นที่มีโอกาสจะดังได้นะครับ เพราะแท่นเครื่องคันนี้นี่แตกแบบ น้ำมันไหลจ๊อกออกมาแล้วนะครับน้ำมันไหลจ๊อกมาแล้วแล้วลูกค้าซีเรียสด้วยว่าคือรถมันไม่ smooth เวลารถติดนะครับเวลาที่ แอร์ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเครื่องมันเดินแบบวูบวาบวูบวาบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้รถคันใหญ่เนี่ยวิ่งไปก่อน เดี๋ยวเราจอดรอแถวนี้ดีกว่า ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน ก็ตรงนี้จุดระเบิดผิดพลาดไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะออกแล้วนะ ระบบแอร์ใช้ได้นะครับอยู่ประมาณ210ฝั่ง high นะครับ210 220ใช้ได้ จุดระเบิดผิดพลาดเป็นศูนย์ทั้งหมด นะครับอุณหภูมิน้ำตอนนี้89ปกติแรงดันเชื้อเพลิงปกติเดี๋ยวเราไปดูอันนี้เพราะผมจะใช้ตัว OBD2 ตัวมุมนี้ละที่ติดตั้งเพิ่มนะฮะ ไหนๆก็ติดเข้าไปแล้ว เสียบสายนิดนึง ทุกครั้งที่จะเสียบอุปกรณ์ OBD2 ใหม่นะครับ ติดเครื่องก่อนแล้วค่อยเสียบนะครับในกรณีที่ซื้อมาติดตั้งเองนะครับ นะฮะ วันนี้ก็ติดตั้งโดยช่างหมูน้องหมู โอเคอันนี้น่าจะเป็นทางเข้าบ้านลูกค้านี่ปรับไว้ก่อนโอเค เดี๋ยวเข้าบ้านจะได้นี่ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนะครับรถยังเยอะอยู่ อุณหภูมิน้ำ89ตอนนี้ ไป ข้างหลังเหมือนจะโล่ง เตรียมตัว วิ่งได้เท่าไหร่วิ่งได้เท่าไหร่ ข้างหน้ายังไม่โล่งนะครับ ไป3 2ไป90 120 3 2เช็คโอ้ได้140ครับตามเกณฑ์เป๊ะเลย140เรียบร้อยผ่านฉลุยนะครับ140นะครับ140 วิ่งดีไหมน็อต นะนั่งก็รู้นะว่ามันดึงยาวๆอุณหภูมิน้ำ88นะครับปกติ เดี๋ยวเหลือช่วงล่างอ่ะเบรกตรงนี้เลยเดี๋ยวทดสอบกัน พวงมาลัยไวผมว่าพิจารณาเรื่องยางก่อนเพราะว่าดอกยางมันแตกลายงาเยอะแล้วคันนี้ดอกน่าจะแข็งนะครับแต่ลดลมยางไปรู้สึกว่า ควบคุมได้ดีกว่าเดิมนะครับ ส่วนของช่วงล่างเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันข้างหน้าดูว่า ยังมีเสียงไหมถนนเรียบตอนนี้ยังไม่เจอนะครับปกติทุกอย่าง นะครับ ถ้าดังที่แหลก ก็ ต้องลองดูแหลกมือสองก็ไม่อยากให้ใช้เท่าไหร่ ถ้าเบิกใหม่ก็ น่าจะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะหมื่นกลางๆ16,000หรือเปล่าผมจำราคาไม่ได้ต้องเช็คให้ นะครับแท้นะครับแท้ศูนย์นะครับ ไปลองซอยนี้ดังไหมดังแบบไหน อันนี้ยังเงียบ ไม่มีเสียงทั้งนั้น ฮะเงียบแล้วเนี่ย จบแล้วนะถ้าอย่างเงี้ยลองดูก่อน มันต้องดูถนนด้วย แต่ตรงเนี้ยเนี่ยแน่นเลย เบาหน่อยถนนไม่ดี แย่มากอุ้ยลูดไม่ไหว เงียบกริบ ไม่มีเสียงอ่ะ เมื่อเช้ามาดัง อ่ะดีครับถ้ามันเงียบก็ จบแค่นี้ เงียบเลยน็อต สนิท เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเข้าซอยหลังร้านดูอีกทีสินะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรหลวมแน่นอนเราเช็คแล้วหมายถึงว่าในเรื่องของ ช่วงล่างว่าอันตรายหรือเปล่าไม่มีนะครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวลองเลี้ยวเข้าหลังร้านดู ลองดูอีกทีสิ มีเนี่ยหน่อยนึง นะครับยังมีอยู่หน่อยนึง ผมว่าน่าจะเป็นที่แหลกพวงมาลัยแล้วล่ะ เพราะว่ามันต้องเจอถนนที่แบบเป็นเนินชันๆน่ะถ้าเป็น เนี่ย มีหน่อยนึงมีแหลกพวงมาลัย ก็เดี๋ยวคงต้องแจ้งลูกค้านะครับเพราะแหลกต้องเบิก นะครับแต่ว่าช่วงล่างไม่มีนะครับแต่ว่าช่วงล่างไม่มีปัญหาแล้วก็ระบบความร้อนปกติแน่นอน นะครับคลิปนี้ ก็ service ไปชุดใหญ่จริงๆนะคันนี้มีตั้งแต่ ระบบ แท่นเครื่อง3จุด นะครับมีผ้าเบรก4ล้อ มี ล้างระบบท่อร่วมครบชุดมี ระบบแอร์นะครับล้างทำความสะอาดแผงคอยล์ร้อนแว็กเติมน้ำยาน้ำมันคอมเปลี่ยนลูกศรใหม่ไล่ระบบใหม่ตอนนี้แอร์เย็นหนาวเลยปะล่ะเย็นนะครับแล้วก็ติดตั้ง OBD2 นะครับแล้วก็ มีอะไรอีกไหมที่พี่ยังไม่ได้บอกคันนี้ ตึ๊ดขอนึกก่อนเพราะทำหลายรายการนะครับพิมพ์ไม่หมดก็เอาเป็นว่าชุดยาซ่อมกระจกมองข้างพับข้างเอาถ่ายได้ไหมด้านข้าง ซ่อมแล้วนะครับก็นี่พับได้กางได้ นะครับ ตอนแรกบอกลูกค้าให้ไปเคลมประกันลูกค้าบอกไม่อยากเคลมมันรอนาน นะครับก็เลยเสียเงินซ่อมไปนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวข้างบนก็กดกากบาทกดปิดทีละอัน โอเค ปิดไปอีกมันก็จะรอแป๊บหนึ่งตัดยังเดี๋ยวมันจะตัดโป๊ะ